เราไม่โหวตอย่างแน่นอนนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับพูดก็ได้ มีข่าวว่าเป็นอาจารย์วันนอร์ป่ะครับใช่ไหมฮะ
มีข้อเสนอเป็นตัวบุคคลมาใหม่เป็นอาจารย์วันนอร์ถ้าเกิดเป็นคุณวันนอร์มูฮัมหมัดนอร์มัทาเนี่ยทางพรรคมองยังไงบ้าง
มีการเสนอมา
ก็ก็ผมก็คงต้องรอมติพรรคนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าท่านอาจารย์วันนอร์ก็ท่านเป็นคนที่ เป็นผู้ผู้อาวุโสนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาท่านก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ส่วนตัวผมว่าท่านก็ ถ้าถามส่วนตัวผมว่าท่านเหมาะนะ ถ้าถามส่วนตัวผมนะท่านก็ก็เหมาะแต่ว่า ทุกอย่างก็ต้องเป็นมติพรรคนะครับเราทำตามมติพรรคนะครับว่าว่าจะเลือกท่านไหนนะครับแล้วก็ เป็นอาจารย์วันนอร์ผมว่าเหมาะกว่าพรรคก้าวไกลนะฮะ เพราะว่า แคนดิเดตที่เป็นประธานสภาของพรรคก้าวไกลเองผมคิดว่า ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ว่าเรื่อง หลายๆอย่างผมคิดว่าท่านต้องใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์นะครับเพราะว่าประธานสภาเองเนี่ยจะต้องเป็นกลางนะครับแล้วก็ต้องมีวุฒิภาวะมีความรู้ความสามารถแล้วก็ คือการควบคุมในสภาเนี่ยไม่ใช่ว่าสสทุกคนทำได้นะครับ ผมคิดว่า คงจะต้องเป็นบุคคลที่เป็นคนมีบารมีพอสมควรนะครับเราดูตัวอย่างอย่างที่ผ่านมาก็จะทราบนะครับว่าการประชุมสภาเนี่ยมันจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ประธานสภาด้วยนะครับในหลักการเราเคยบอกเสมอนะครับว่าเรา ไม่โหวตให้กับประธานสภาพรรคที่มีแนวคิดในการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้เป็นจุดยืนของพรรคเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่ามีการถูกเสนอชื่อมาเนี่ยเราไม่โหวตอย่างแน่นอนนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับพูดก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับแล้วก็เราก็ต้องมีการคุยกันเช่นวันนี้มี solution มาใหม่ มีอาจารย์วันนอร์มาเนี่ยก็ต้องคุยกันในพรรคนะครับว่าท่านสสคิดเห็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราอยากให้สภา เดินไปข้างหน้าด้วยความเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลจะได้ เร่งรีบแล้วก็ สมกับการที่พี่น้องประชาชนรอคอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพรรคเองก็อยากให้การจัดตั้งรัฐบาล เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็รวดเร็ว
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ